สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มา vlog กันที่สะพานแสนสำราญนะคะ ก็คือเป็นแลนด์มาร์คที่มีคนมาถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ตรงคลองพระโขนงค่ะ วิธีมาก็คือสามารถขึ้นรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีอ่อนนุชนะคะ แล้วก็ต่อรถเข้ามานิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ตรงหน้าฮาบิโตะนั่นเองนะคะ ก็หาไม่ยากเลย และคือตรงนี้เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความเป็นสไตล์ยุโรปอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถตามมาถ่ายรูปกันได้นะคะ และคลิปนี้นะคะแน่นอนว่าเรามาถ่ายรูปนะคะ วันนี้เราก็มากับกล้องค่ะ กล้องที่เราหยิบมาวันนี้นะคะก็คือ 6D Mark II กับเลนส์ 24-105 ค่ะ ซึ่ง point หลักของคลิปนี้นะคะ ก็คือเลนส์ 24-105 นี้แหละ เราก็จะมาในหัวข้อว่าเลนส์ 24-105 นี้นะคะ ยังเหมาะกับการซื้อติดกล้องอยู่ไหม หรือว่าควรจะเปลี่ยนไปใช้เลนส์อื่น หรือว่ายังไงดีสำหรับเลนส์นี้นะคะ ก็เป็นระยะซูมที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมเลยนะ สามารถถ่ายตั้งแต่ wide ไปจนถึงแบบว่า portrait หลังละลายได้เลยนะคะ โดยระยะ wide นะคะก็จะอยู่ที่ 24 ซึ่งก็เป็นระยะที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ สามารถเก็บภาพสถาปัตยกรรมวิวทิวทัศน์ได้อย่างครบเลย ก็ตรงนี้ก็เหมาะกับการที่อยากที่จะ ถ่ายภาพแบบว่าเห็นวิวเก็บรายละเอียด เก็บเรื่องราวที่ชัดเจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาลองถ่ายด้วย 24-105 ทุกระยะกันดูนะคะ ว่าแต่ละระยะเนี่ยให้ภาพที่เป็นยังไงนะคะ มาเริ่มกันที่ระยะ 24 กันก่อนเลยค่ะ ระยะ 24 อย่างที่บอกว่าเป็นระยะที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถเก็บภาพวิวทิวทัศน์หรือว่า architecture ได้ครบมากๆ แล้วก็เล่าเรื่องราวของภาพได้ดีเลยค่ะ ต่อไปนะคะถ่าย 24 แล้วเราก็มาถ่ายที่ระยะ 35 กันค่ะ ซึ่งระยะ 35 เนี่ยค่อนข้างเป็นระยะที่จะเป็น portrait ก็ได้ หรือว่าจะถ่ายทิวทัศน์ก็ได้นะคะ เป็นระยะที่แบบ worldwide มากๆ ต่อไปเรามาถ่ายกันที่ระยะ 50 กันนะคะ ซึ่งระยะ 50 นี่บอกว่าเป็นระยะที่ค่อนข้างยอดฮิตเลยนะ เป็นระยะที่แบบว่าถ่าย portrait สวย แล้วก็สามารถที่จะเก็บรายละเอียดพอที่เราจะมองเห็นเนาะว่าแบบว่าเราไปที่ไหนอะไรยังไงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะระยะ 85 นั่นเองบอกเลยว่าระยะ 85 เป็นระยะที่ถ่าย portrait กำลังสวยมากๆเลยนะคะ มาถ่ายกันดูค่ะ ท้ายนะคะก็เป็นระยะ 105 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นระยะที่สุดของเจ้าเลนส์ตัวนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปถ่าย portrait เนี่ยก็จะให้หน้าชัดหลังละลายที่สวยงามมากๆค่ะ หรือว่าจะถ่ายเป็นสิ่งของสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะให้หลังที่แบบละลายสาแก่ใจมาก และนี่นะคะก็เป็นภาพที่เราได้ถ่ายจากตรงสะพานแสนสำราญที่เป็นแลนด์มาร์คยอดฮิตที่แบบว่าคนเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะนะคะ ด้วยเลนส์ 24-105 ค่ะ ซึ่งก็เป็นเลนส์ kit ติดกล้องที่เราว่าน่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่าจะซื้อติดกล้องมาก็ถือว่าสามารถถ่ายได้ครอบคลุมเลย ถ้ายังไม่มี plan ที่จะแบบว่างอกเลนส์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย เรามองว่าเลนส์ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้ครบจบในตัวเดียวเลยนะคะ สามารถถ่ายได้ตั้งแต่วายไปจนถึง portrait หลังละลายจัดๆเนี่ยก็ถือว่าถ่ายได้ดีแล้วก็ทำได้สวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่า มันทำได้ดีแบบเนี้ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีจุดสังเกตนิดนึงนะคะ เพราะว่าเลนส์ 24-105 อย่างตัวนี้เป็น EF เนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นอาจจะไม่เหมาะกับการเอาไป vlog หรือว่าท่องเที่ยวที่ไม่ได้ต้องการแบบว่าให้มันหนักอะไรอยากสบายตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็ต้องลองดูค่ะ ถ้าแข็งแรงเนี่ยก็พกได้แหละ แต่ถ้าแบบว่าเป็นคนที่อยากรักสบายอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ก็อาจจะนิดนึงค่ะ มีน้ำหนักอยู่ อย่างไรก็ตามนะคะเลนส์ 24-105 เนี่ยแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยก็อาจจะมีขนาดแล้วก็น้ำหนักที่แตกต่างกันไป ตรงนี้เนี่ยก็ต้องลองไปจับถือกันดูนะคะว่าถนัดมือไหม ถ้าเกิดว่าถนัดมือเนี่ยก็ถือว่าดีเลยค่ะ เป็นเลนส์ที่น่ามีเก็บไว้มากเลยนะคะ และคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นการที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูระยะจากการถ่ายจากเลนส์ 24-105 นั่นเองนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงเนี่ยก็ลองพิจารณาดูค่ะว่าน่าซื้อติดกล้องไว้ไหมเนาะ ถ้าสนใจจะช้อปปิ้งกล้องและอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถเข้ามาช้อปปิ้งกันได้ที่ www.digital2home.com ค่ะ หรือว่าหน้าร้านทุกสาขานะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางอื่นอย่าง Line@ หรือว่า Shopee ก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆ ผ่านเพจ Facebook ของ Digital2Home นะคะ และคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม channel ของเราด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย